โยมนี่ พระที่เดินรับบาตรโยมนี่โยมไม่รู้จักสักองค์หนึ่งนะฮะ นี่คือสังฆทานที่บริสุทธิ์ นะนี่คือสังฆทานที่บริสุทธิ์ นะ โยมข้างหลังถามอาจารย์หลวงพ่ออยู่ไหน ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าอยู่ตรงโน้น วนเป็นเข็มนาฬิกาแล้วกัน ยังไงยังไงถ้าหลวงพ่อเดินเป็นวงกลมยังไงยังไงก็ต้องเจอเรา นะถ้าเราไม่หนีหลวงพ่อยังไงไงหลวงพ่อก็ไม่หนีเรา นะ ผมก็ดักหลวงพ่ออยู่นะนมัสการครับ สาธุครับหลวงพ่อครับนมัสการครับ แล้วพระที่มารับบาตรในวันนี้นะฮะนะ เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะเป็นพระที่ปฏิบัติตรง เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นศิษย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระคุณท่านเหล่านี้ นอกเหนือจากจะครองผ้ากาสาวพัสซึ่งเป็นธงชัยของพระอรหันต์แล้ว ก็มีศีลาจารวัตรนะครับปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ถือเป็นบุญญาเขตอนุตตรังบุญญาเขตตังโลกัสสะเป็นบุญญาเขตอันยอดเยี่ยม ไทยธรรมจะน้อยหรือจะมากไม่ต้องกังวลไทยธรรมจะประณีตหรือไม่ประณีตไม่เป็นไรขอให้จิตเราประณีตก็พอ มีพระราชาองค์หนึ่ง <laughs> มีพระราชาองค์หนึ่งท่านร่ำรวยมากใช้ให้ลูกน้องไปใส่บาตรทุกวันเลยท่านมีหน้า